ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงปราณีสิตะโพสะนะคะ เป็นกุมารแพทย์ด้านโรคติดเชื้อนะคะ ประจำโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องของการเลือกนม ยู เอช ที กล่องแรกของลูกมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนม ยู เอช ที จะมีอยู่สองประเภทหลักๆนะคะ ก็คือหนึ่งเป็นนม ยู เอช ที ทั่วไปกับสองเป็นนม ยู เอช ที ที่มีการเติมสารอาหารสำหรับเด็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนม ยู เอช ที ทั่วไปก่อนนะคะปกตินมเหล่านี้ก็จะมีแคลเซียมในปริมาณที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าจะขาดธาตุเหล็ก ขาดวิตามินดี ขาดวิตามินซี ขาดใยอาหารได้นะคะ โปรตีนก็จะมีปริมาณค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าเด็กรับประทานมากเกินไป อาจจะมีปัญหาเรื่องโปรตีนเกินได้นะคะ ส่วนนม ยู เอช ที ที่มีการเติมสารอาหารสำหรับเด็ก ก็มีปริมาณแคลเซียมที่สูง แล้วก็มีการเติมสารวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ มีการปรับโปรตีนและไขมันให้เหมาะสมนะคะกับเด็กแล้วก็อาจจะมีการเติมสารบางอย่างที่ไม่มีในนมวัวอย่างเช่น ดี เอช เอ ธาตุเหล็ก และใยอาหารนะคะ จากงานวิจัยพบว่าเด็กไทยที่ได้รับประทานนมที่เสริมสารอาหารนะคะ จะช่วยลดภาวะการขาดสารอาหารในเด็กได้จริงนะคะ ดังนั้นอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ความสำคัญกับการเลือกนม ยู เอช ที กล่องแรกของลูกนะคะ เราจะเลือกอย่างไรก็คือเลือกตั้งแต่ว่าต้องเหมาะสมกับอายุของลูกนะคะโดยปกติแล้วนม ยู เอช ที ทั่วไปเนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่อายุหนึ่งปีเป็นต้นไปนะคะ เราต้องมองหาสารอาหารที่หลากหลายและครบถ้วนให้กับลูกด้วยนะคะ และถ้าหากว่ามีการเสริมใยอาหารก็จะช่วยเพิ่มกากใย และก็กระตุ้นให้การขับถ่ายดีน้องจะได้มีไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับท้องผูกนะคะ ทางนี้นะคะจะเป็นตารางเปรียบเทียบสารอาหารนะคะ ในนม ยู เอช ที ที่เสริมสารอาหารกับนม ยู เอช ที ทั่วไปนะคะ เรามองจากสองยี่ห้อแรกก่อนนะคะยี่ห้อแรกเป็นนมกล่องทอง ยี่ห้อที่สองเป็นนมกล่องฟ้า สองตัวนี้จะเป็นนม ยู เอช ที ที่เติมสารอาหารนะคะ ส่วนสามยี่ห้อข้างล่างนี้จะเป็นนม ยู เอช ที ทั่วไปนะคะ ถ้าเรามองในด้านของด้านสารการเสริมสารภูมิต้านทานนะคะ ก็คือใยอาหารกับวิตามินซี ในนม ยู เอช ที ทั่วไปเนี่ยจะไม่มีการเติมสารเหล่านี้เลยนะคะ ด้านการพัฒนาสมองมีการเติม ดี เอช เอ แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง ใน ยู เอช ที ทั่วไปจะไม่มี ดี เอช เอ เลยนะคะ ส่วนเรื่องวิตามิน บี สิบสอง เนี่ย ยู เอช ที ทั่วไปบางยี่ห้อก็มีการเติมสาร บางยี่ห้อก็ไม่มีนะคะ ส่วนด้านการเจริญเติบโต โปรตีนในนม ยู เอช ที ทั่วไปจะมีปริมาณค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กบางยี่ห้อก็จะมี บางยี่ห้อก็จะไม่มีนะคะ แคลเซียมจะมีในปริมาณที่พอๆกัน ส่วนวิตามินดีก็เหมือนกันนะคะ ก็คือบางยี่ห้อของ ยู เอช ที ทั่วไปอาจจะไม่มีการเติมเลย หรือถ้าเติมก็เพียงปริมาณเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่สำคัญนะคะ ที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญกับการเลือกนม ยู เอช ที ที่มีคุณภาพสูงสำหรับลูกนะคะ เพราะสารอาหารที่ดีจะทำให้เด็กเจริญเติบโตได้ดีและมีพัฒนาการที่สมวัยนะคะ งั้นวันนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามคลิปดีๆจากโรงพยาบาลวิภาวดีต่อไปในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ